สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนฉิมพลี ซึ่งเป็นจุดตัดกับถนนชักพระ หน้าทางเข้าตลาดน้ำตลิ่งชัน คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเดินเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชัน เมื่อเดินเข้ามานะครับ ด้านทางเข้าตลาดนะ ก็จะผ่านร้านขายต้นไม้ แล้วก็อุปกรณ์ปลูกต้นไม้ ตลาดน้ำตลิ่งชันก็ตั้งอยู่ริมคลองชักพระ แขวงคลองชักพระ เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ได้เริ่มเปิดค้าขายนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2530 ตามนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ก็ขอแนะนำการเดินทางนะครับ สำหรับรถส่วนตัวนะครับ จากถนนจรัญสนิทวงศ์ก็ใช้ถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชัน ผ่านสะพานข้ามคลองชักพระเลี้ยวขวาตรงไฟแดงแยกฉิมพลีไปประมาณ600 เมตร จะถึงตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็จอดรถได้ที่ทางเข้าตลาด สำหรับท่านที่มารถไฟฟ้า MRT นะครับ ก็จะสะดวกเลยนะ ให้ลงสถานีบางขุนนนท์นะครับ ทางออก 2 ยืนรอรถ shuttle bus ของกทมนะครับ บริการฟรี รถปรับอากาศนะครับ ไปลงหน้าตลาดน้ำตลิ่งชันได้ สำหรับรถโดยสาร ก็มีสาย 79 สาย 57 หรือว่า 2 แถวสาย 1475 คันสีแดงๆนะครับ ก็วิ่งจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับ มาที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็มีต้นไม้ขายอยู่หลายชนิดเหมือนกันนะครับ มีอุปกรณ์ ผมผ่านมาก็มีขายบัว ขายส้มจี๊ด ขายต้นฝรั่ง แล้วก็มีพวกไม้พุ่มนะครับ ไม้ประดับที่ไว้แขวนนะ อย่างเช่นพวกต้นเดฟ หนวดฤาษีเคราฤาษีอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีจำหน่ายนะ อันนี้ก็เป็นบัวนะครับ ด้านทางเข้านะครับ ก็จะเป็นร้านต้นไม้นะ แล้วก็มีร้านที่ จำหน่ายอุปกรณ์นะครับแต่ว่าถ้าเราเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเป็น ร้านที่จำหน่าย อาหาร แล้วก็เป็นพวกของกินขนมหวาน ผมว่าต้นไม้เขาก็เยอะเหมือนกันนะที่ผมเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ50 บาทนะอันนี้ก็ติดป้ายไว้นะครับพริก7สี50 บาท พวกต้นกล้วยไม้ก็มีนะ ขาย50 บาทนะมีดอกด้วย อันนี้ก็เป็นพวก ดอกกล้วยไม้ ก็ถือว่ามีพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่ชอบ พวกต้นไม้นะมาที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับก็ลองแวะเดินดูนะเผื่อเจอต้นไม้ดอกไม้ที่ กำลังมองหาอยู่ ที่นี่ชาวต่างชาติ ก็มีอยู่จำนวนมากนะครับเนื่องจากว่ามีเรือนะครับที่พานักท่องเที่ยว มาโดยทางเรือนะครับก็จะเป็นเรือพานักท่องเที่ยวโดยมากก็จะเป็นเรือหางนะ ก็มารับส่งที่ท่าเรือตลาดน้ำตลิ่งชันได้นะครับก็จึงทำให้ส่วนหนึ่งนะนักท่องเที่ยวก็มาทางเรือ อันนี้ก็ขายน้ำตาลสดน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกอะไรพวกเนี้ย น้ำตาลโตนดอันนี้น้ำตาลสดนะครับ ขายลอดช่อง ก็มีพืชผักนะ จากคนในพื้นที่นะครับนำมาจำหน่ายก็มีนะพืชผักผลไม้อะไรพวกนี้นะครับเขาปลูกเองแล้วก็นำมาจำหน่าย อันนี้ก็เป็นโมบาย เดี๋ยวดูราคาหน่อยนะแหมมัน ขยับไปมานะครับ มีอันใหญ่อันเล็กนะ อันเล็กรู้สึกจะ80 บาทนะครับ อันใหญ่นี่จะ180นะ ก็สวยดีนะครับ เป็นรูประฆังก็มีรูปนกก็มี
เป๋าใบ180 380
กระเป๋าก็มีตั้งแต่180นะครับ มีชาวต่างชาติเดินกันอยู่เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาสลิด มีราคาบอกนะครับอันนี้โลละ300อันนี้ตัวใหญ่นะทางขวานี่จะเล็กหน่อยนะครับอันนี้ก็โลละ270 บาทนะตัวเล็กลงมาหน่อยนึง อันนี้ก็เป็นนะครับ ปลากรายนะเขียวหวาน กลิ่นหอมเลยนะครับ ทางเข้าตลาดน้ำตลิ่งชันเนี่ยเขามี ที่สำหรับให้เรานั่งพักด้วยนะครับ เนี่ยนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะที่นั่งนะบางทีเราเมื่อยนะครับหรือ ผู้สูงอายุเนี่ยบางทีเดินเดินก็รู้สึกว่าอยากจะนั่งพัก ก็นั่งได้นะครับ
ขนมไหมจ้าแวะดูก่อนได้จ้า
อันนี้ก็มีของกินนะครับหลากหลายนะ ขนมต้มไส้มะพร้าวเนี่ยขนมโบราณก็เยอะนะครับ ร้านนี้เขาขายขนมมีขนมชั้น ขนมต้มนะครับ อันนี้ก็ สังขยาฟักทอง30 บาท นี่นะครับ ข้าวเหนียวหมู อันนี้ห่อหมกนะห่อหมกปลากายนะครับ อันนี้สินค้า handmade เลยนะครับมีสร้อยคอ ข้อมือ อันนี้เขาเป็นเหมือนกำไลเลยนะ59 บาทนะ สองเส้นก็100 บาท นี่นะครับติดไว้เลยนะ handmade อันนี้เป็นตุ๊กตากระดาษประดิษฐ์นะครับ เป็นรูปสุนัขแล้วก็ยีราฟ ไทยากิ อันนี้เขาทำเป็น รูปปลานะครับเป็นปลานะ เป็นปลาเป็นปลา อันนี้หมอนนะครับทำด้วยยางพารา อันนี้ขายฝรั่งมะม่วง ส้ม อันนี้ขนมเบื้องยวนนะครับ อันนี้ชุดละ40 บาทนะครับทอดมัน35 บาท3 พวง100นะครับ โมบายเป็นรูปปลาตะเพียน ข้าวเหนียวปิ้งนะครับ มีหลายไส้นะ ผมเห็นมีไส้เผือกด้วย ด้านนี้ ทางเดินไปแพริมน้ำนะครับซึ่งเป็นร้านที่จำหน่ายพวก อาหารนะครับ เราไปนั่งริมน้ำได้นะมีโต๊ะให้นั่งนะครับ ตรงศาลานี่ก็มีกิจกรรมนะครับมีตัดผมฟรี เขาก็จะมีในวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันที่มีตลาดนะ ตลาดนี้ก็จะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ เดี๋ยวผมเดินไปริมน้ำนิดนึงนะครับ ก็เป็น ที่นั่งนะครับรับประทานอาหารแล้วก็มีร้านอาหารจำหน่ายนะครับเป็นลักษณะแพริมน้ำ เดี๋ยวผมดูบรรยากาศนิดนึงนะครับเผื่อท่านใดดูคลิปแล้วสนใจมานั่งนะครับนั่ง ริมน้ำเลยก็ได้นะครับหาที่นั่งตรงช่วงริมน้ำ ตรงนี้มีปลาสวายด้วยนะครับให้อาหารปลาได้ ข้างๆศาลาเขาก็จะมีนะครับ บูธ สำหรับจัดเรือนำเที่ยวนะ ลองมาติดต่อนะครับสอบถามได้นะ มีพาเที่ยวตลาดน้ำด้วยนะครับ ในย่านฝั่งธนนี่ก็มีตลาดน้ำอยู่หลายจุดนะครับมีหลายที่นะ มีตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลาดน้ำวัดสะพานตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ อันนี้เขาขายสร้อยนะ เห็นไหมครับชิ้นละ30 บาทนะ ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับก็เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่มากนะร้านค้าส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ในช่วงทางเข้านะนอกนั้นก็จะมีอยู่ด้านข้างบ้างนะครับริมน้ำบ้างป่าปลาย แต่ว่าหลักๆเลย สินค้าร้านค้ามากๆเนี่ยก็จะอยู่ช่วงตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะครับ30 บาทนะอะไรนะขนมถ้วยนะครับ ขนมถ้วยร้อนๆจ้า ก็ขายชุดละ30 บาทนะครับ อันนี้ขายมีกรอบ มีให้ลูกค้าชิมด้วยนะครับ ก่อนซื้อนะไม่แน่ใจก็ชิมดูก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะ ด้านซ้ายนี่ก็จะมีวงดนตรีแสดงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงบ่ายๆนะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีดนตรีนะ รู้สึกว่าดนตรีจะมี2จุดนะครับ มีริมน้ำจุดหนึ่งแล้วก็ ใกล้ๆทางออกนะครับจะมีอีกจุดหนึ่งนะเป็นเวที ตรงนี้ก็ให้อาหารปลาสวายได้นะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะ มีสวายธรรมดานะครับแล้วก็มีสวายเผือกด้วยนะตัวสีขาว ด้านบนก็เป็น สะพานรถไฟนะครับ ก็เป็นรถไฟนะครับที่มาจากสถานีธนบุรีนะ ไปทางสถานีน้ำตก เมืองกาญนะครับไปชุมพรอะไรพวกนี้ นี่ก็มี เรือจำหน่ายสินค้าเนี่ยนะครับก็เป็น ผลไม้นะครับที่โดยมากเกษตรกรแล้วก็ปลูก แล้วก็นำมาขายเองนะครับเนี่ย ก็มีมะเฟืองนะครับ พวกนี้ก็ปลอดสารพิษนะ ก็นำมาขายบางทีใส่ห่อใส่กระชุนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรนะ ก็เป็นแบบชาวบ้านเลยนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ย สนใจเนี่ยนะครับซื้อของจากสวนโดยตรงนะครับก็มาเนี่ยก็จะมีเรือแบบนี้นะ เราซื้อเลยนะครับมีกล้วย มีหมากอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกผลไม้มะม่วง ก็ซื้อได้นะครับ คนที่เขาทำสวน แล้วก็นำมาจำหน่าย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่พานักท่องเที่ยวนะครับ เที่ยวชมตามคลองต่างๆนะ นี่ก็ไปคลองไปได้ทั่วเลยนะครับ จากคลองชักพระไปคลองลัดมะยมไปเที่ยวตลาดน้ำต่างๆเนี่ยนะครับ เขาก็มีทัวร์นะครับ เที่ยวริมคลองเนี่ยจะเป็นเรือแบบนี้นะ เป็นเรือคล้ายๆว่าเรือหางยาวเนี่ยแหละนะครับพานักท่องเที่ยว ไปเที่ยวท่านใดที่สนใจนะก็ลองสอบถามดูนะครับ ผมก็เคยนั่งเที่ยวชมบรรยากาศนะครับของตลาดน้ำนะ แต่ว่าต้องเป็นช่วงเช้าๆนะครับรู้สึกจะ 3-4 โมงเช้าเนี่ยแหละตอนนั้นไปเที่ยวอยู่ 3-4 ตลาดนะครับ บัตรก็อยู่ประมาณ100 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น สะพานรถไฟนะครับ ก็ถ่ายให้ดูสักนิดนึงนะครับเผื่อท่านใดมาที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ แล้วก็มาหามุมหาวิวถ่ายภาพเกี่ยวกับตลาดน้ำหรือว่า ทางรถไฟสะพานรถไฟนะครับ ก็เป็นจุดที่มาถ่ายภาพถ่ายรูปกันได้นะตรงนี้นะ สะพานรถไฟนะครับข้ามคลองชักพระ บริเวณแถวด้านข้างของตลาดน้ำตลิ่งชัน ด้านขวาผมก็เป็นถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชันนะครับ ถ้าวิ่งตรงไปนะก็จะเป็น ถนนจรัญสนิทวงศ์ นี่นะครับมองเห็นแพริมน้ำเลยนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ผมข้ามมา ก็เป็นสะพานรถไฟนะครับ เป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายภาพนะ ที่มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายภาพกัน เดี๋ยวเราไปดูในตลาดกันก่อนนะครับ ยังมีอีกหลายจุดที่ผมยังไม่พาเดินดูนะ ตรงนี้ก็ขายเป็น กายศาสตร์ ปอเป็ด ร้านนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ มีกระเป๋า แล้วก็มีผ้านะ ผ้าเช็ดหน้านะครับ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยจั๊บ กลิ่นหอมมากนะครับ
ได้แล้วจ้า
นี่ก๋วยจั๊บนะ มีไข่มีหมู เสื้อผ้าก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มากนะครับ โดยมากก็จะเป็น เสื้อของผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เสื้อที่ เป็นงานแบบหัตถกรรม ด้านนี้นะครับก็ มีนวดด้วยนะ นวดแผนไทย ก็จะมีสะพานข้ามนะครับ ไปตลอดเลยนะ ข้ามทางน้ำไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะ ของตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็ทำเป็น background ไว้นะครับชื่อตลาดน้ำตลิ่งชันเพื่อให้คนที่มาเที่ยวได้ถ่ายรูปนะ เพื่อยืนยันว่าเราอยู่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็มีซุ้มมากมายนะครับสำหรับนั่งรับประทานอาหารได้นะคือเราซื้อ ของกินนะครับ จากช่วงทางเข้าใช่ไหมแล้วก็ซื้อมานั่งทานนะครับ แล้วก็มาฟังดนตรีได้นะดนตรีเนี่ยก็จะเล่นประมาณช่วง ประมาณบ่ายๆนะน่าจะบ่ายสองนะครับ บ่ายสองหรือว่า 14 นาฬิกาเนี่ยนะ เราก็จะเริ่มร้องเพลงกัน นี่นะครับมีสะพานข้ามไปได้นะเนี่ยถ้าผมข้ามไปนะครับถ้าเราเดินไปก็จะเป็นทางเข้าตลาดนะครับที่มีร้านค้าเนี่ยพอดีเลย นะครับเขาเชื่อมไว้หมดเลยนะ ระหว่างจุดที่เรา ซื้ออาหารแล้วก็จุดที่เรามานั่งทานอาหารนะครับ ก็จะมี ที่นั่งสำหรับรับประทานอาหาร ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับ ของตลาดน้ำตลิ่งชัน วันไหนว่างนะครับมีโอกาส ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะ ก็เข้ามาเที่ยวกันได้นะครับที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะ เป็น บรรยากาศการค้าขายแบบวิถีชุมชนนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ มีความสุขโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ